สวัสดียามเช้าครับเชฟเตาถ่านรายงานตัวเช่นเคยฮะ เมนูวันนี้ครับ ลาบหมูครับนี่ฮะ นี่ครับเราจะคลุกเคล้ากับน้ำมะขามไปแล้วนะฮะ มีทั้งหมู ตับเครื่องใน3ชั้น นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับแต่ว่า กระบวนการอาจจะเยอะหน่อยต้องสับหมูต้องต้มหมูให้สุกก่อน ต่อไปเลยครับพริกเลยฮะนี่พริกผงครับ เชฟเตาถ่านต้องแซ่บๆนัวๆเผ็ดหน่อย ตามด้วยน้ำปลาครับไปเลยฮะ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็โคเลฮะ ทำไปก็น้ำลายไหลไปนะครับแซ่บ นี่ครับโคเล โคเลเข้ากันนะฮะ วันนี้วันเสาร์แล้วนะครับก็ ทักทายยามเช้านะครับกับเมนูบ้านๆนะครับ รสชาติแซ่บๆนะ ชิ้นจะใหญ่ไปหน่อยนะฮะไม่เป็นไร เสร็จแล้วได้ผงนัวนิดนึงฮะใส่ไปเลยฮะ นี่ครับ โคเลครับโคเล เคล้าให้เข้ากัน นี่ครับ ไปตามด้วยข้าวคั่วครับข้าวคั่ว นี่ฮะใส่ไปเลยฮะ เราจะใส่ผักตอนสุดท้ายนะครับ หอมกระเทียมตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็กะเพราหอมผักชีเล็กน้อย นะครับ มะนาวไปเลยครับ เอาเม็ดออกก่อนนะฮะ ทิ้งไป โคเลครับ นี่ฮะ น่ารับทานมาก เสร็จแล้วครับนี่ครับ โรยเลยฮะ หอมกระเทียม ใบมะกรูดนะครับแล้วก็กะเพราแล้วก็หอมผักชีเล็กน้อยคลุกเคล้า นี่ครับเรียบร้อยครับ ลาบหมูฮะเชฟเตาถ่านรายงานตัวนะฮะดูน่ารับทานมาก นี่ครับ ข้าวเช้าด้วยกันฮะ โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่รับชมสวัสดีครับ